ใช่ไหม
สวัสดีครับต่อเป็นต่อสายจ้วดนะครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาจวดน้ำกันมานี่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  น้ำบักตุ่มน้ำบักตุ่มมาจวดน้ำกัน มานี่มีเมนูมานำเสนอนะพี่น้องนี่ หนวดปลาหมึกยั่วๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเมียตำให้ได้พี่น้องเต็มถ้วยนะ มากินน้ำกัน กับผักอีกถาดหนึ่ง ที่เด็ดได้พี่น้องผักเนี่ยขาดบ่ได้ครับ กินของซุ่มเนี่ย โอ้ ปลาต่อมเจิมมือก่อนได้ปลาต่อม <laughs> เอาได้พี่น้องมากินน้ำกัน มาหาเขามาอยู่มากินน้ำกันนี่กินเป็นหนวดได้ เป็นหนวดได้พี่น้องเนี่ย เอาแบบนั้นที่ได้นี่ ยังค่อยเด็ด คักเนี่ย ชิมมันก่อน โอ้แซ่บเลยพี่น้อง
จางบ่
เบิดจังหัน มาสนุกกับพี่น้อง
แตงกวามัน น้อยหาแตงกวามีเลย
มาละมาละ แจกมาพี่น้องเลย ปลาลงมานั่งข้างล่างเนาะนั่งตรง
เอาเลยเลย
เนี่ย
นั่ง จอกกล้อง
ไม่ออกกล้อง ใส่จวดเนาะ
สวนลิขสิทธิ์
เฮ้ยพี่น้อง เดี๋ยวมาเจียมกันได้อมันเนี่ยโอ้ที่เด็ดที่เด็ดนี่ กินเป็นหนวดมันเห็นได้พี่น้อง ของแท้ของแท้ ถ้าได้กินจะเฝ้าตาย ตัวผู้พี่น้องตัวผู้ ตัวฝักเหงาไม่ครับ ไม่มากินกัน สลัดฟองสลัด สลัดสลัดน้ำออก
ออกห้องอยู่บอกนะ ออกมาที่เข้ากินน้ำอยู่ไอ้นะ
เดี๋ยวกินมันง่ายพี่น้องจัด น้ำหมกตุ่ม จวดอย่างเดียวพี่น้องจวด
มันกินมันก็น่าเนี่ยวะ เล็ดมาใส่นี่
ซื้อมาหรอปะ มันแหละแกกน้อยแล้วพี่น้อง แกในออกก่อน มาละมาละ อยากแก
พี่น้าเพิ่นมาเลยบ่
ก็มาละมานี่
มาละมาละ
กินอีกแล้ว
มาจีนกพี่น้อง
สุดเก่าเจ้าเดิมครับ
เก้าอี้สายจวดมากครับเก้าอี้นี่เก้าอี้เอา
จะเอ๊ะ นี่ครับ
เก๋า
พี่มานั่งครับ
จวดๆอย่างเดียวครับมื้อนี้ตูดพร้อม มันเนี่ย
เก๋า เก๋าเก๋า
พวกเบียกวะ
เก๋า เก๋า
มาละไอ้พี่น้อง ดีกล้องเนี่ย
นี่ครับ สุดเก่าเจ้าเดิมครับ
ดีกล้องเนี่ย
สวัสดีแล้วสวัสดีครับโอ้ยบังมือปลาต้อมมา ปลาต้อมใส่ยังเนี่ย
ใส่แดก กินเป็นวัดเนี่ยพี่น้อง ที่เด็ดที่เด็ด
แต่ข้าเขียวเนี่ย
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์
เห็นเจ้ากินก็อยากกินนี่
เอาใจบีบนะ
โอ้บังเขียนมาต้ม ตายแล้วอ่ะ โอ้เป็ดแต่ว่า มึงครับบัง
เอาพี่น้อง หมึกหนวดปลาหมึกพี่น้องหนวดปลาหมึก
จวดเขาว่าจวด
จวดอย่างเดียวเบิ้งเอารถปากไม่ต้มไม่ได้อยู่ได้เศร้าหรอก
เบิ้งได้เขียนแล้วล้วน
เขียนมะม่วงหน้าด่างนี่นะ
โอ้ มาลาปกติผมบ่เคยกินอย่างเดียวเลยครับนี่ ผมมาอยู่นี่ลูกพี่มันพากิน เบิ้งครับเบิ้ง
แบ่งครับผมแบ่งกินได้ครับพี่น้องครับ
ครับ
แซ่บเลย แซ่บเลยครับนะมันตอนไงพอด
อืม ไก่จัด
นี่พี่น้อง มามาอยู่มากินน้ำกัน มันซื้นเท่าเซลน้ำกันพี่น้อง
ครับ ปลาหมึกตอนนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ไอ้ไส้ปอนทั้งเนี้ย
มับยังไงพี่น้อง
โน้
เราที่จะห้อง
มึงมาละมึงมาละ
จะมาห้องครับ
ชื่อหรอไม่
เราผม
มึงมา
ต้นหอมนะพี่น้อง
จับถือ มันน่ากินกับอะไรก็อร่อยมันมาเขาได้กล่าวไว้ ต้องกินกับน้ำจิ้มด้วย นี่ไง
โอ้ ดัง ต้นหอมก็ดังนะพี่น้อง
ครับ สุดยอด โอ้แล้วขอตัวรับด้วยครับหน่อยวันนี้ครับ
ยกเขาได้ปะ
เดี๋ยวไว้เนี่ย ครับ
ปลาต้มกวนนารังเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ผัก กินของมันต้องมีผักเลยพี่น้อง ผักนี่เป็นหลักเลย แซ่บไต่เปล่าเรื่อง เพื่อให้กินได้ว่าไต่พี่น้อง แซ่บ ปลาหมึกเป็นหนวดด้วย
โอ้ยโทษระดับมาขัดจังหวะเว้ยพี่น้อง
แดงครับบอกแดง
บักแตงก็เอิ้นบักแตงอย่างนี้พี่
แดงธรรมดาเนี่ย
แตงกัว
เจ้าเสียบครับพี่น้อง เนี่ยใช่ไหม เพื่อให้กินได้ว่าตายเด้อ
เมียคนใดเนี่ยครับเมียคนใดเนี่ย
คนยอนนะ
บอกเรื่องนี้หนาบดเลยว่ะ
บอกซื้อข้าวเจ้ากันไปซื้อพี่น้องให้ไปหาข้าวเจ้า มันจวดมาแล้วมันจวดมาแล้ว
ก็มันไม่น่าจวดว่านี่เนี่ย ช่วงนี้ปลายเดือนค่อยอัพจน
หมดแล้ว
จวดมาแล้วพี่น้อง โจอี้สายจวดฟังกันซื้อก่อน
เดี๋ยวนี่กวนคุณ มา จับเจ๋
อยู่บางจังเฮ้ยยับพี่น้องเอ้ย
มานี่มาเพื่อกินครับ
ถ้าจะกินจะว่าตาย ผมบอกไว้เลย
ว่ากันตายแล้วมันได้จะกินถูกได้เลย
ตายแล้วจะไปไหน วันว่างๆเขาได้กล่าวไว้ตายแล้วจะไปไหน
บ่ คันบ่รู้ก็ลองตายลองเบิ่งพี่น้อง บักทั่วครับ บักทั่วปลูกเองครับปลูกเองด้วยเงินครับ
ตายแล้วจะไปไหนพี่น้อง สายจวดพี่น้องสายจวด มาแล้วพี่น้องเนี่ย สีกันเป็นโอ้สีเป็นต้อนนี่ได้
บ่ผิดบ่เนี่ย ข้อยเห็นเจ้ากินแล้วข้อยก็ โอ้ยมีแฮง
เบิ้งเอารถนะ
บ้าน ตัวนี้อะไรกับหยาบแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวผู้ครับ
ซัดมันลาไปสองหน่วย ลิ้นขมเลย
คอมเมนต์มาได้พี่น้องคอมเมนต์มาได้
อยากให้กินหยังอ่ะ
โลกสวยไปไกลตีน
อยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มาครับคันมีเงินสิซื้อ พากินเบิดทุกอย่าง
สายเกียนอยู่นะมื้อนี้สายเกียน
เอ้า
แต่ว่าโลกสวยไปไกลตีนบอกไปเลย
น้ำยังเหรอน้ำเก๊กฮวยมาแล้วครับน้ำเก๊กฮวย
เจ๊กห้อยเจ๊กห้อย
เก๊กฮวยครับเก๊กฮวย
สายจวดสายจวดมานี่สายจวดนะ จากว่าสายจวดนะ
พอนอนหลับครับ ตัวซุมื้อบ่พอนอนหลับแล้ว มันหนักแล้ว
ผู้ใดอยากได้ที่เด็ดมานี่มานี่ มาที่ตั้งต่อเป็นต่อสายจวดพี่น้องเดี๋ยวได้กลับไป เด็ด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  สายเยี่ยมสายเยี่ยม
ไม่ถึงอีหยังเยี่ยม เบิ่งยาตาโลดเบิ่งยาตาโลดครับพี่น้องเบิ่งยาตาโลด
ตาเยี่ยมพี่น้องตาเยี่ยม <laughs> บอกมันพ่อแซวไปนะพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหรอกพี่น้องมันเฮา อีสานพักกินหากินแดนไกลพี่น้อง บ่มีหยัง
กำมาแรงมากอะจวดอย่างเดียว
หากินไปเมื่อๆ ครับมาแรงมากก็หาแนวอยู่มากินเนี่ย สู้พี่สู้น้องกินนี่นะ ทั้งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดถิ่มจะปากันนะ บ่ได้ลงโดนก็ อย่าว่ากัน อันนี้ก็โดนๆมีเวลาว่างเทื่อนึง นี่ที่เด็ด เป็นหนวดเด้อพี่น้อง ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์
ตัวใหญ่แล้วจนยำจนปวดกรามมึงมามึงเสียใจ
ถ้าได้กินจะพ่อตายซัว ไปซื้อมาเฮ็ดกินนะสายแดกนะ สายจวดสายจวดซื้อมาเฮ็ดกินกับแก้มกับแก้มสู้ยักษ์ว่ากับแก้มอ่ะ
โอ้ยลอง น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
สลัดสลัดหัวใจก็ว่าสลัดว่า
ผักจวนผักจวน เบิ่งก่อน เก็บบายก่อนนะที่มือปลูกสดๆครับ
สลัด
ครับ
ผักก็แซ่บพี่น้อง ไม่คิดยังไง เกิดมาเป็นคนชาติเดียว ตายไปเอายังไปนำบ่ได้พี่น้องตายไปเอายังไปนำบ่ได้บอกก็ได้ครับเนี่ยย่ำย่ำ
เอาปลาต้มยิ้มหรอบ่ครับไปได้แล้วปลาต้ม ปลาต้มใส่ยังกับปลาต้ม
สายกินฟรีเนาะ
<laughs> มื้อนี้ข่อยก็มากินฟรีกันได้มื้อนี้ก็ได้ จวดแล้วมื้อนี้จวดแล้วจวดมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องนะ ส่องต่อเป็นต่อสายจวดกลับมาแล้วกลับมาในลุกไหม สายแดกสายแดก
ก็มาแดกครับบ่จวดแล้ว
แดกบวกจวด นี่
เอ้
จวด
ย
มาละครับมาละ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ใช่ไหมครับพี่น้องฮะ
อย่าลืมกด
สำหรับ
แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ ช่อง ต่อเป็นต่อสายจวดนะครับ
จังไหนก็ฮักแพงแบ่งปันก็พี่น้องฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ